Knights Rebirth นั่นเองนะสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องผ่านเนื้อเรื่องนั่นเองครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผ่านเนื้อเรื่องเกมนี้มันอาจจะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆแล้วมันมีจุดที่สำคัญครับเรียกว่าการปั๊ม ruby ครับปั๊ม ruby คือการเปิดกาชาอันนี้ให้สรุปก่อนโดยปกติที่เราสุ่มกันเนี่ยสิบ roll สิบครั้งนะครับมันจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน ruby ครับและใน ruby ที่ผมพูดอยู่นะตอนนี้ครับมันมีทางปั๊มได้ด้วยครับและในการปั๊มนั้นนะครับผมขอสรุปโดยต้นคลิปก่อนก็คือว่าด่านทั้งหมดมันจะมีอยู่ที่สิบสี่ด่าน สิบสี่ สิบสี่ด่านนะครับเราจะไปปั๊มกันที่ สิบสี่ขีดหนึ่ง นั่นคือด่านที่เราจะปั๊มครับและการปั๊มที่ดีที่สุดคือมันจะเป็นปาร์ตี้ที่เราสามารถแบบฆ่ามอนเคลียร์มอนได้ไวและเร็วมากที่สุดเร็วแค่ไหน ไอ ดี ก็ดีมากขึ้นแค่นั้นครับให้เคลียร์ในจุดนี้ก่อนนะก็คืออันดับแรกผ่านด่านให้เยอะที่สุดครับพอผ่านเสร็จปั๊บก็คือมาฟาร์มพอฟาร์มคุณก็จะได้ ruby เอา ruby ตรงเนี้ย ไปในส่วนของเปิดกาชายิ่งเปิดเยอะวนๆ loop อย่างเงี้ย ไอ ดี ก็เติบโต สรุปเพียงแค่นี้ก่อนมันเป็นการวน loop นะดังนั้นให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับตัวละครที่เราสามารถปั๊มได้ดีอันนี้เรียกว่าชี้เป้าเลยแล้วกันนะแทโอสองดาวขึ้นไปครับอันนี้คือเป็นตี้ที่คุณควรจะต้องมีส่วนที่อื่นครับเป็นในส่วนของการผ่านเนื้อเรื่องตัวละครที่สำคัญมากครับหนึ่งลีน่าสองยูชินครับซึ่งสองตัวนี้เราเอ่อเรียกว่าเป็นตู้ตอนเปิดเกมมามันจะให้เราสุ่มมีห้าตัวหนึ่งในนั้นครับ เอายูชินมาก่อนเลยโอเคไหมถ้าไม่ได้ก็รีเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยูชิน get นะอันดับต่อมาลีน่าถ้าผมไม่พลาดแบบว่าเติมสามสิบบาทคุณก็ได้ละดังนั้นเท่ากับว่าไอ้สองตัวเนี้ยคุณได้แน่ๆอ่า get ที่ตรงนี้กันนะดังนั้นต่อไปที่คุณจะต้องทำคือตู้ pick up แทโอครับเอาให้ได้สองดาวขึ้นไปหลังจากได้เนี่ยแทโอมันเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันอันดับต่อมาก็คือในส่วนของเอสปาดาและปัสคาที่เราจะต้องมีหลักๆเนี่ยมันมีห้าตัวนี้แหละบิสกิตอีกตัวหนึ่งด้วยที่มันสำคัญนะแต่ว่าที่หลังได้เพราะว่าถ้าหากเราปั๊ม ruby ได้แล้ว อันดับต่อไปเราจะสามารถสุ่มกาชาเรื่อยๆครับพอสุ่มคือยิ่งสุ่มกาชาเยอะ ไอ ดี ของคุณก็ยิ่งมีตัวมีโอกาสที่คุณจะได้ตัวละครต่างๆที่เราไม่ได้มากขึ้นไปด้วยดังนั้นในการปั๊ม ruby เนี่ยเลยสำคัญที่สุดหรือบางคนอาจจะงงถ้า เพื่อนๆตามช่องผมอยู่แล้วเนาะผมก็จะบอกว่าเอ้ยวันนี้สมมติว่าถ้าเราเล่นเกมวันพีซบอลตี้ดัตแล้วผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้เรามีวิธีในการปั๊มเพชรอะเอาไหมเนี่ยแหละ ruby ก็คือเพชรนี่แหละเออมันเลยแบบโคตรสำคัญน่ะแบบสำคัญสุดๆแล้วโดยการปั๊มนะครับเราจะเอาแทโอหนึ่งตัวลงไปเล่นครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาสี่ตัวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวเด็กก็คือเลเวลหนึ่งครับเป็นตัวที่เราจะให้พวกตัวสีทองกินหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้กินน่ะเป็นตัวเอาไว้กินแต่ต้องเวลสามสิบก่อนพอสามสิบเมื่อไหร่ทุกๆหนึ่งตัวที่สามสิบอะครับมันจะได้ยี่สิบ ruby นั่นเองนะครับอันนี้ get กันนะอ่าโดยถ้าเราลง สิบสี่ขีดหนึ่งได้มันจะลงเฉลี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสาม รอบไม่ไม่เกินนี้นะไม่เกินนี้คุณจะได้ ruby แปดสิบ ruby ต่อรอบเห็นไหมรอบแรกเสร็จอ่ะรอบสองต่อรอบรอบสามรอบสี่วนเลยวนเรื่อยๆเลยแล้วมันจะเป็นการปั๊มรูบี้ที่คุณจะไปเปิดในส่วนของตู้ต่างๆกาชาที่คุณจะได้ตัวละครเอามาเล่นต่อนั่นเองครับผมเลยย้ำว่าเกมนี้สายฟรีแม่งอยู่ได้แต่ปัญหาคือถ้าหากคุณไม่รู้ว่าตัวละครไหนที่สามารถพาเราไปได้อะก็ซวยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยไอ้จุดที่สำคัญที่สุดอ่ะใช่ครับผมย่อย้ำเสมอว่าเอสปาดาสำคัญนะปาคาสำคัญนะที่เราจะเอาไปลงอาวุธ แต่ว่าก่อนถ้าเรามาตั้งต้นจริงๆอ่ะก่อนจุดเริ่มต้นที่เราจะได้ตัวคือเราต้องมีเพชรไปเปิดใช่ไหมนั่นไง <laughs> แล้วถ้าคุณปั๊มรูบี้ไม่ได้คุณก็จะไม่มีเพชรในการไปเปิดตู้ชัดยังเออแล้วหนึ่งวันอ่ะสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือว่าเล่นไปเสร็จคุณจะต้องเอาเพชรส่วนหนึ่งเนี่ยเอารูบี้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อกล่องให้วนกลับมาเพราะว่าในการค่าตรงนี้มันจะได้อ่าหนึ่งเลเวลของตัวเด็กที่เราจะได้รูบี้เป็นการปั๊มสองครับมันจะได้เงินไอ้เงินเนี่ยโคตรสำคัญเลยครับเพราะว่าหลายๆ ไอ ดี เลยดีกว่าเกมเริ่มต้นใหม่ๆอย่าง Black Clover ก็เป็นครับเงินขาดแคลนชิบหายเลยครับมันเลยไม่มีทางเลือกที่เราจะต้องเล่นและลงและวนเรื่อยๆ ไอ ดี แม่งก็จะโตแล้วนั่นเองก็คือหลักๆคลิปนี้ผมมาสรุปให้เป็นประมาณนี้กันนะหนึ่งแทโอก็ได้สองยอนฮีก็ได้หรือถ้าให้สรุปง่ายๆเลยเป็นตัวละครอะไรก็ได้ครับที่มี skill แบบห้าเป้าห้าเป้าก็คือโดนห้าตัวละครแค่นั้นเลยหลักๆอะนะเน้นห้าเป้าที่เหลือมันก็เล่นได้แล้วครับไม่มีอะไรแล้ว